สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาดูวิธีผัดไส้มะพร้าว ทำขนมต้ม ขนมเทียน และทำเป็นขนมไส้ พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีทำสีไส้มะพร้าวให้เข้มสวย และเก็บได้นาน วิธีทำไม่ยากไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ในวันนี้เราใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะ แล้วก็ขูดให้เป็นลักษณะเส้นยาวแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มผัดไส้ขนมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนในคลิปเราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ เพราะน้ำตาลทรายแดงจะช่วยทำให้สีไส้มะพร้าวของเราเข้มสวยค่ะ จากนั้นก็ให้เราเปิดไฟได้เลย ส่วนในขั้นตอนนี้ให้เราใช้เป็นไฟอ่อนสุด อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด เพราะจะทำให้น้ำตาลไหม้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ การที่เราใส่เกลือลงไปแบบนี้ จะช่วยทำให้ตัวไส้ขนมของเรามีความหวานและกลมกล่อมค่ะ หรือใครจะไม่ใส่เกลือก็ได้นะ แต่รสชาติจะออกหวานทางเดียวจะไม่อร่อยค่ะ ใส่เกลือลงไปเสร็จในขั้นตอนนี้ก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ ย้ำเลยนะในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เป็นไฟอ่อนสุดเท่านั้นค่ะ อย่าใช้ไฟแรงเด็ดขาด ตอนนี้เราก็ได้ผัดน้ำตาลมาจนเริ่มละลายแล้วนะ แต่ยังไม่ละลายดีพอค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ผัดน้ำตาลทรายมาจนละลายดีแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายดีแล้วจนไม่เหลือเม็ดน้ำตาล ก็ให้เราใส่เนื้อมะพร้าวที่เราขูดเตรียมไว้ลงไปผัดรวมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้จะต้องทำอย่างเร็วมือนะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะผัดไปจนกว่าตัวน้ำตาลและเนื้อมะพร้าวจะเข้ากันดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะยังใช้เป็นไฟอ่อนเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราก็ได้ผัดมะพร้าวและน้ำตาลเข้ากันดีแล้วค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้ก็ให้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตัวไส้จะมีลักษณะที่แห้ง ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ผัดไส้มะพร้าวมาจนเริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่ยังไม่แห้งดีค่ะ เราก็จะผัดไปอีกเล็กน้อยนะในขั้นตอนนี้ ตอนนี้เราก็ได้ผัดไส้มะพร้าวมาจนได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะก็จะมีความฉ่ำค่ะก็อย่าผัดแห้งเกินไปนะ ถ้าผัดแห้งเกินไปตัวไส้จะไม่มีความฉ่ำค่ะ เวลานำมาปั้นขนม ตัวไส้ก็จะแห้ง เวลาทานก็จะไม่อร่อยค่ะ ที่สำคัญเลยนะ ถ้าเราผัดไส้แห้งเกินไป เวลาตัวไส้เย็นตัวจะทำให้น้ำตาลตกผลึกค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะผัดให้มีลักษณะที่ฉ่ำแบบนี้ก็พอแล้ว จากนั้นก็ให้ปิดไฟได้เลยค่ะ ปิดไฟเสร็จก็ให้เราตักออกใส่ภาชนะ แล้วก็พักไว้ให้คลายร้อนค่ะ พอไส้มะพร้าวเย็นตัวดีแล้วก็นำไปปั้น เพื่อนำไปทำขนมต่างๆได้ตามต้องการเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีผัดไส้มะพร้าว ไว้ทำไส้ขนมต้มขนมเทียน หรือจะทำเป็นขนมไส้ก็ได้เช่นกันค่ะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ทำง่ายค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวิธีการเก็บรักษาก็ให้เรานำไส้ที่เราผัดเสร็จแล้ว และเย็นตัวดีแล้วนำไปเก็บไว้ในช่องฟิตก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนเลยค่ะ ส่วนใครที่จะนำไปทำขนมต่างๆ ก็สามารถนำไปทำได้เลย และส่วนไส้ที่เหลือก็สามารถเก็บไว้ในช่องฟิตได้เหมือนกันค่ะ พอจะนำมาทำขนมรอบใหม่ ก็ให้เรานำออกมาพักไว้ให้คลายตัว แล้วก็ค่อยนำมาทำขนมค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ